ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการปะร้อนสติมยางในนะครับสติมร้อนนะครับด้วยลูกสูบของมอไซค์นะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับสาธิตให้ดูอันนี้รั่วจริงๆนะครับรั่วจริงรั่วจังรั่วอีดีและอีล้อแหละครับพี่น้องหัวคักๆแหละนี่นะเอานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการสติมร้อนยางในนะครับเพื่อนๆนี่นะครับหลังจากที่เราได้ทำการสติมไปแล้วนะครับแผลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับลงทุนน้อยนะครับแม้ว่าเราจะไม่มีเตาปะยางนะครับเพื่อนๆเราก็สามารถสติมร้อนยางในได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆเอา เราไปเบิ่งกันนะครับว่าอุปกรณ์ของเฮามีอีหยังแหน่นะครับเพื่อนๆเอามีหยังแหน่ครับพี่น้องเอามาเบิ่งเอานะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือแผ่นยางดิบนะครับแผ่นยางดิบที่เขาเรียกว่ายาง7ขีด8ขีดนั่นก็คือน้ำหนักต่อ1ม้วนนะครับเวลาเราไปซื้อนะครับจะเอา7ขีด8ขีด9ขีดก็ว่ากันไปนะครับก็คือน้ำหนักของเขานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือหัวลูกสูบของเรานั่นเองนะครับหัวลูกสูบเด้อนี่อันนี้หัวลูกสูบมิโอละครับพี่น้องนี่นะครับเราได้ทำการตัดแต่งออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ผมได้บอกไว้นะครับตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าผมจะใช้ลูกสูบเป็นตัวปะยางนะครับปะยางในสติมร้อนนะครับเพื่อนมีซีแคม1ตัวนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่น้ำยาขัดไอ้สีรถนะตรงนี้ก็คือนะครับ แผ่นยางดิบนะครับแผ่นยางดิบสีดำนี่แหละเอาไปละลายน้ำมันเบนซินก็จะได้เป็นคล้ายๆกับยางมะตอยแบบนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นน้ำยาที่เราจะใช้ในการประสานนะครับน้ำยาประสานนั่นเองนะครับเพื่อนๆน้ำยาตัวนี้สามารถนำไปทาขอบยางกันรั่วกันซึมเวลาเราประกอบยางเรเดียนได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมานั้นจะเป็น คล้ายๆกับว่าถ้าเราเอามาใช้งานมันจะแห้งเร็วนะครับเพื่อนๆมันจะแห้งเร็วมันจะเกาะมือติดมือเราเร็วนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยอย่าให้เปื้อนเสื้อผ้านะแต่ถ้าติดไม้ติดมือเรานะครับเอาน้ำมันเบนซินเราล้างออกก็ออกแล้วนะครับเพื่อนๆนะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆไม่มีกลิ่นด้วยอ่ะนะครับแผลที่เราจะทำการปะอยู่ตรงนี้ตรงที่ผมชี้นะครับทำการขัดทำความสะอาดไปเป็นที่เรียบร้อย ในขั้นตอนของการปะยางนะครับไม่ว่าจะเป็นยางธรรมดายางในธรรมดาหรือว่ายางเรเดียนนะครับเราจะใช้ น้ำยาประสานที่เราสร้างขึ้นมาก่อนนะครับทาลงไปก่อนแล้วก็ใช้แผ่นยางดิบไปปิดทับ บริเวณแผลที่เราจะปะนะครับเพื่อนๆนะ แผ่นยางดิบที่เราจะปะนั้นเราก็เอามาประมาณเท่านิ้วโป้งนี่แหละนะครับแล้วก็พับทับกันนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ถ้าใครมีเตาปะยางก็เตาปะยางมาทับได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ในเคสนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการ ปะยางด้วยนะครับ ลูกสูบมอไซค์นะครับโดยเราจะไม่ใช้เตาปะยางนะครับเพื่อนๆสำหรับนะครับเพื่อนๆที่อยากจะทำการปะร้อนปะสติมร้อนนะครับโดยที่นะครับ ที่ร้านเราก็ไม่มีเตาปะยางไม่มีเงินที่จะไปซื้อหัวเตาปะยางนะทีนี้นะครับเราก็จะใช้ ตัวแก๊สนะครับแก๊สกระป๋องเรานี่แหละนะครับเป็นตัวทำความร้อนนะครับเพื่อนๆเราจะใช้แก๊สเป่าเข้าไปที่ หัวลูกสูบที่เราตัดมานี่แหละนะครับหัวลูกสูบที่เราตัดแต่งมาแล้วนะครับเราจะใช้แก๊สเป่าเข้าไปอย่างนี้นะครับให้ความร้อนนะครับพอประมาณนะครับทีนี้ คำว่าใช้ความร้อนพอประมาณของเพื่อนๆแต่ละท่านอาจจะไม่เท่ากันนะ ในการใช้ความร้อนนะครับเป่าเข้าไปที่หัวลูกสูบอลูมิเนียมหัวลูกสูบตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นปะยางมอไซค์ปะยางในนะถ้าเป็นปะยางในให้เผานะครับให้เผาหรือว่า สร้างความร้อนให้กับหัวลูกสูบนะครับประมาณ1 นาทีครึ่งนะครับเพื่อนๆ1 นาทีครึ่งนะ ทีนี้ในช่วงนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะเอานะครับ น้ำยาประสานมาทาบริเวณที่เราจะทำการปะเพื่อ เป็นน้ำยาประสานแล้วก็ช่วยลดความร้อนบริเวณที่เรานะครับ ที่หัวลูกสูบจะมาสัมผัสด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจุดบริเวณจุดนั้นนะครับเราไม่ต้องการนะครับเราไม่ต้องการให้มันโดนความร้อนเยอะนะครับเราก็ทาไว้ก่อนนะครับเพื่อลดความร้อน ของหัวลูกสูบที่เราเผาไฟมาด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็อย่าลืมนะครับหัวลูกสูบที่เผาไฟมาผมเผาอยู่ที่1 นาทีครึ่งนะสำหรับ การปะนะครับ ยางในนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับผมก็นะครับ ขอวางกล้องก่อนนะตรงนี้ตั้งกล้องนะ ตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆขอตั้งกล้องแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับตั้งกล้องเสร็จนะครับผมก็จะไปเอา หัวลูกสูบมาวางทับนะครับแล้วก็จะใช้ C-clamp เป็นตัวบีบนะครับนี่นะครับทาน้ำยาประสานแล้วก็เอาแผ่นยางดิบแปะลงไปนะครับบริเวณที่เราจะปะนะครับทีนี้ก็เอาหัวลูกสูบที่เราเผาไฟไว้นะครับเพื่อนๆเอามาวางทับนะครับนี่นะครับผมก็จะวางทับลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็นะครับจะใช้ C-clamp เป็นตัวบีบนะครับเพื่อนๆเป็นตัวบีบสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ กดปั๊บนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปเลยนะครับเห็นไหมนะครับควันจะขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่อัดลงไปนะครับ ก็อย่าให้แน่นมากนะครับอย่าให้แน่นมากเอาพอประมาณนะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็นะครับทิ้งไว้นะครับก็ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับเพื่อนๆแล้วค่อยมาทำการแกะออกนะ ถ้านะครับเราใช้เตาปะยาง ถ้าเราใช้เตาปะยางเราจะใช้เวลาในการปะประมาณ20 นาทีนะครับเพื่อนๆแต่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆถ้าใจร้อนนะครับก็นะครับสามารถถอดได้นะครับหลังจาก5นาทีผ่านไปก็สามารถถอดได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ถือว่า เท่าที่ปะนะครับเพื่อนๆนี่เท่าที่เทสให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผลพร้อมๆกันนะ นี่นะครับเป็นยังไงบ้างครับแผลสวยไหมนะครับอันนี้ยังร้อนอยู่นะ อันนี้ผมใช้เวลา5นาทีนะครับเพื่อนๆใช้เวลา5นาทีนะยางอาจจะยังไม่สุกเต็ม 100% นะก็ถือว่าอยู่เกณฑ์ 70-80% นะครับเพื่อนๆไม่เหนียวติดมือนะครับเพื่อนๆนะครับไม่เหนียวติดมือนะ นี่แผลก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นสวยงามเลยนะครับตีโลโก้มาพร้อมเด้พี่น้องนะครับถ้าใครเอาหัวลูกสูบเวฟหัวลูกสูบดีเมก็นะครับ KFM KFL นะครับ <laughs> ติดโลโก้มาด้วยเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับทีนี้ หลังจากที่เราทำการปะไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเทสจุ่มน้ำดูแล้วก็ ไปดูกันนะครับว่าแผลที่เราปะนั้นจะบวมจะพองไหมนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ถ้าเราใช้เตาปะยางในการปะนะครับส่วนมาก เอาง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆว่าถ้าใช้เตาปะยางในการปะยางในส่วนมากจะบวมนะครับส่วนมากจะบวมนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า ยางในที่เราใช้หัวลูกสูบในการปะนี้นะครับเพื่อนๆจะบวมหรือไม่นะครับแผลมันจะยืดจะหยุ่นแค่มากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอัดลมให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เติมลมเข้าไปจุ่มน้ำครับจุดที่เขารั่วนะครับเพื่อนๆนานอยู่แล้วพี่น้องนะครับ อยู่แล้วไม่รั่วแล้วนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันมีเศษอะไรลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับมันมองไม่เห็นนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวจุ่มให้ดูนะครับเพื่อนๆนี่เป็นไงแผลสวยไหม งามบ่พี่น้องแผลปะ นะครับ นี่นะครับไม่รั่วแล้วนะครับเพื่อนๆนั่นนะครับทีนี้นะครับ จุ่มอีกรอบนึงเอาความชัวร์นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ไม่รั่วแล้วไม่รั่วไม่ซึมแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ถือว่าเติมลมขึ้นมาพอประมาณนะ เดี๋ยวผมจะเติมลมให้ดูอีกหนึ่งรอบอยู่นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวขอไปเช็ดทำความสะอาดให้เพื่อนๆมองเห็นกันชัดๆก่อนนะครับเพื่อนๆว่าแผลปะเป็นยังไง นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เช็ดทำความสะอาดให้คราบเงาๆออกไปก่อนมาสะท้อนกับกล้องนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เช็ดออกมาแล้วแผลเป็นยังไงบ้างในมุมมองของเพื่อนๆนะ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าแผลสวยเลยนะครับเพื่อนๆเท่าที่ผมใช้เตาปะยางมาก็แผลไม่สวยขนาดนี้นะครับเพื่อนๆนะมันจะเป็นตะเข็บรอบนอกนะครับมันไม่สวยนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นหัวลูกสูบของมีโอนะ นี่เห็นไหมยางมันก็ไม่ได้บวมนะครับเพื่อนๆยางมันก็ไม่ได้บวมนะ ถ้าเป็นใช้เตาปะยางส่วนมากมันจะบวมนะครับเพื่อนๆถ้าเรามาปะยางในนะครับเพื่อนๆอันนี้เติมลมเพิ่มให้อีกแล้วนะครับ อัดลมเพิ่มนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อัดลมเพิ่มให้แล้วก็ไม่มีอาการบวมป่องแต่อย่างใดนะครับนี่อันนี้พลิกด้านให้ดูเลยนะครับไม่บวมไม่ป่องเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า โอเคเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับในขั้นตอนของการปะยางนะครับด้วยหัวลูกสูบนะครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆสามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ได้แม้เพื่อนๆจะไม่มีเตาปะยางนะครับเพื่อนๆและก็นะครับเพื่อนๆสามารถนำไปใช้กับยาง เรเดียนได้นะครับยางเรเดียนแต่ว่าในขั้นตอนการใช้ก็ให้เพื่อนๆ ทดลองทำกับยางเก่าก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปใส่ยางใหม่นะเพราะว่าความร้อน ที่เราเผา หัวลูกสูบมามันอาจจะไปทำให้โครงสร้างยางนะครับข้างในมันเสียหายนะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังด้วยนะ